สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้ของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้สั่งพิเศษมาเลยนะครับขึ้นเครื่องบินมา All Star PX Extra Line นะครับตัวนี้เป็น วัสดุพรีเมียมมากนะครับ หัว safety นะครับหัวข้างในเป็นหัวเหล็กนะข้างนอกเป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวเลยนะ ตัวนี้สวยมากๆนะครับวัสดุงานดีมากนะครับก็ หมื่นกว่าเยนนะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 6-7 พันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งขึ้นเครื่องบินมาเลยนะครับ โลโก้สวยมากนะครับมีโลโก้ลายคิงคองด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับจะมี2รุ่นนะเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะครับงานดีมากๆนะครับตัวนี้ soft ข้างในนิ่มนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับถึงจะเป็นหัวเหล็กแต่น้ำหนักเบานะครับ กล่องก็สวยนะ ก็ผมรับสั่งญี่ปุ่นนะครับ เรือ 30-40 วันนะครับจริงๆก็30เนี่ย เครื่องบิน15วันนะครับ 10-15 วันนะครับเครื่องบินนะ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ rate นะครับ 0.3 บวก850เรือเครื่องบิน 0.3 บวก 1,600 นะครับ ข้างในนิ่มนะครับพื้นนี่เบาด้วยนะครับแล้วก็ทนมากนะครับน้ำหนักเบานะครับ ก็สนใจทักมานะครับผมสอนดูเว็บไซต์ญี่ปุ่นเองด้วยนะครับ converse.co.jp นะครับก็ลูกค้าเลือกแบบเองได้เลยคิดราคาเองได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ร้านก่อนนะครับที่ร้านมี Facebook มีเพจมี TikTok มี YouTube IG Shopee นะครับ ประมาณนี้นะครับร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ